สวัสดีครับ ผมแม็กโรซ่ายุทธยานะครับผม วันนี้จะมารีวิวครับ โตโยต้า3ห่วงครับ รถปี 1995 เกียร์ออโต้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ 1 คันนะฮะ โตโยต้า3ห่วงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้ครับผม ได้เห็น คันใหม่ๆนะครับ พามาชมรอบคันครับ สีสันนะครับ สีสันก็สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ สีสวยครับคันนี้ครับผม ตัวนี้ผมจำถ้าสีนี้จำไม่ผิดน่าจะเป็นเทาแลมโบนะครับ อีขาว อะไรเนี่ยเป็นอะไร มานะครับมา ชมภายในกันดีกว่าครับผม พี่ๆว่าสะอาดไหมครับ พี่ๆว่าสวยไหมครับ ลองดูนะครับผม คอนโซลนะครับ สีสวยๆนะครับ แอร์เย็นเพียงพอนะครับคันนี้ นี่ครับ ที่นั่งนะครับ ที่นั่งโดยสารนะครับผม โอเคนะครับ ไปชมข้างหลังกันดีกว่าครับ ลำโพงเยอะนะครับลำโพงครบนะครับคันนี้ นี่ครับผม โอ้ย ก้มลำบากเหลือเกินคันนี้ มาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับผม ไอ้แต้มหมาแก่ แต้ม มันก็แก่เนอะ โอ้ย โอ้โหหนักหนักหนัก นี่นะครับสภาพห้อง คันนี้ติดแก๊สนะครับลืมบอกไปติดแก๊ส แอร์เย็นเพียงพอครับผมเป็นหม้อต้มนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผม เราไปดูข้างหลังครับที่เก็บของข้างหลังนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นกระปุกชิ้นฝนนะครับเจ้าของเก่าออกนะครับผม สภาพตามนี้เลยเอี่ยมๆตามนี้เลยนะครับผม มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับผม เฮ้ย คันนี้เป็นกุญแจเซ็นทรัลล็อกนะครับผม ลืมไปครับรีโมทเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับผมเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับผม นี่ล็อกปกติครับ unlock ครับผม ล็อกครับผมลองไปฟังเสียงลองไปเปิดประตูดูครับ ปกตินะครับสวัสดีครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เครื่องฟิสตาร์ติดง่ายนะครับผม เพลงเพราะนะครับผมลำโพงมาเต็มนะครับ ลำโพงมาเต็มนะครับผม มาทุกอันครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้นะครับผม มาดู ไอกันดีกว่าครับว่ามีไอออกมาไหม ไม่มีนะครับผม เรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ คุ้มไหมถามใจดูครับผม มาชมรอบคันอีกสักรอบครับผมเพื่อความแน่ใจนะฮะ สวยๆครับภายในสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ เบาะหลังตามสภาพนะครับ ตามอายุการใช้งานครับเบาะหลัง ลำโพงมาเต็มครับผม ภายในถือว่าสะอาดนะครับ คุ้มไม่ถามใจดูครับผม สำหรับโตโยต้า3ห่วงคันนี้นะครับ ขอเสนอขายในราคา 29,999 บาทครับ 29,999 บาทครับผม ส่งฟรี100 โลนะครับผม ส่งฟรี100 โลครับผม สนใจนะครับ สนใจโทรนะครับ 095 ครับผม 859 นะครับผม 5309 นะครับผม 095 859 5309 ครับผม สวัสดีครับ คิดถึงแม็ก คิดถึงรถมือสอง คิดถึงแม็กรถซ่าครับผม สวัสดีครับ